ไม่มีคนตามมา โอ้มีอยู่ที่หนึ่งหน้านู่น
วิ่งหาคนเลยดิ กลับไปเล่นเซิร์ฟเอเชียแล้วไม่ไหวจริงๆป่ะ 2-3 วันมานี้ทำไมมัน ping มันขึ้นเยอะจังอะ
เนี่ยหน้าผมเนี่ยลงสี่คน
อ้าวหลังวะ
เอาตรงนี้ลงที่หนึ่งเอ้ยมีนี่หลัง
ไหนวะ
Enemies ahead!
บ้านนี้บ้านนี้
mark พื้นนี่อ๋อเจอละ โอ้โหดูมัน warp ดิโอ้โห
ใช่
โคตร warp อะของผมเห็นมันวิ่งอะ โอ้โหก็ว่าอยู่มันจะยิงคนตายได้ไงวะ warp ผม
ในปืนกลผมใช้ไปเนี่ย สี่
โอ้โหแม่งอย่าง warp อะ
มันยิงแป๊บเดียวเราล้มเลยเว้ยเนี่ย
warp เกินอะ
มาแล้วตีข้างหน้ามันชุบอยู่มันชุบอยู่ ที่เดิมเลย สองตัวอีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งมา
แป๊บหนึ่ง
ยิงไปก่อนเลย หลบไว้ในหลังห้องน้ำ
โคตร warp อ่ะ ตาย เล่นโหมดพระจันทร์มามันสวยดีอ่ะ
คนเดินทางซ้าย
อ๋อนี่ไงบนตึกเนี่ย
บ้าน
อ้าวคุณตี้อีกวะเนี่ย
อยู่ไหน ปืนกลมันก็บอกหนึ่งสตรี เก็บไม่ทันละมา โอ้โห
เสียงปืน
เฮ้ยเปลี่ยนชุดเป็นนางฟ้าว่ะ
มีกระสุนเขียวอยู่ตรงนี้อีกนะ
เออ
ไป
มันยิงข้างหน้าอ้าวลืม
เอาไงกำลังวิ่งข้าม
ข้ามไปแล้ว
ติดกำแพง เฮ้ยวิ่งกลับมา
ตายตายตาย ไม่จะวิ่งชาร์จใครสักคนแน่เลย ตีวาร์ปมากวาร์ปมากเลยเนี่ยเห็นตีเนี่ย
วิ่งมันเยอะ
ไม่อยู่ โอ้ยดอกอยู่นู่น เมืองนี้ต้องมีแน่เลย
นี่ไงคนยืนอยู่เนี่ยไหม
โอ้นึกว่ามอไซค์ นึกมอไซค์นั่นน่ะ ค่ายมวยมีรถจอดว่ะ
อย่างกูอะ โอ๊ยโดนยิงแล้ว
อ๋อรถตู้มาทั้งคันเลยน่ะตีรถตู้อะ ล้มหนึ่ง โดนกระสุยอยู่
สอง หมด
ไม่ตายวะ โอ้ยกระตุก
โหรถมาเต็มคันรถเลย
โอ้มาทั้งคันเลยน่ะ สู่แดนเดือด ฆ่ามันก่อน
ไอ้ตัวนั้นยังไม่ได้ซ้ำนะอีกตัวหนึ่งอะ
ตายไปแล้วผมได้คิวแล้ว
อ้าวมีคนอยู่ตรงบันไดด้วย
เออ เดินมาออกมาเฉยเลย
ตรงรถไม่เห็นนะเห็นแต่รถจอดแต่ไม่มีคน
อ้าวมันขึ้นมาตึกอะไร ดูอ่ะ
อ๋อผมเจอคนละ
อ๋อเห็นแล้วตรงกำแพงสิเต็มเลย สี่ตัวเลยตี สามมันนี้สาม
รถตรงไหนยิงวะ อ๋อตรงกำแพงโอ้โหเต็มเลย
อืมแต่ ผมบอกเนี่ยเต็มเลย ผมเกือบลั่น เบอร์อยู่นี่วะ
ระเบิดไปละ
โอ้มันก็ระเบิดมาว่ะ ตามให้
เหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋ออีกตัวหนึ่งอยู่ไกลอยู่
มันล้มไปกี่ตัวเมื่อกี้
ข้างหน้าเลย ล้มสองอ่ะ อยู่หน้าเลยข้างหน้าเนี่ยตีข้างหน้าเนี่ย มาฝั่งนี้ โดนสามนัด เนี่ยตรงเนี้ย
มันอ้อมมาฝั่งนี้ละ
มันเอาไปฝั่งนู้นละ เข้าบ้าน ออกบ้าน
ตายหมด
เงอะ
27โอ้ยคนหัวนะ เอาคนนี่ว่า ติดเนินหมดเลย <coughs>
มาอยู่ฝั่งนี้ตี
อุ้ย
ยังล้มอยู่เลยเหรอไปทำมันก่อนเดี๋ยวมากลับมาดูใหม่โอเคครับคุณเด็ด สู้สู้สู้ แม็กดำ เริ่ม
เฮ้ย
ตึกแดงว่ะ
ติดข้าวโพดอ่ะ
ไอ้ยนั่นไง ตาย
วิ่งหนี เพื่อนตายไม่อยู่แล้วโว้ยหนีดีกว่า
นี่อีก มันใช้ AK ยิงนะตัวนี้ป่ะ รถเราอยู่ไหน
กา
ทั้งตัวเคไม่ตาย
ไปขึ้นรถดีกว่า
สีแดง หลบก่อนเดี๋ยวตีโดนซ้ำ
ใช่เหรอ
อืม
อีพอหนีไปแล้วเว้ยโทรศัพท์มา ไปเที่ยวอีกแล้วมั้งเนี่ย วันนี้บอกจะไปเที่ยว ไม่ live stream เลยอ่ะพลอยอ่ะไม่จริงจังเลย คนอื่นเขาอยากจะเป็นสตรีมเมอร์กันแทบเป็นแทบตายเขาไม่ได้เป็น นี่พอได้เป็นแล้วก็ไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้าง อยากแต่จะไปเที่ยวอุ้ยไม้เต็มเลย
ตีจอนมันจะยิงแล้ว
อยู่ข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหไม่ล้มไหม
ตีในตึกมีระวังตึก
เฮ้ยข้างบนนี่มี ผมมัน
โอ้จะตายตีซ้อนหน่อยมันจะตายแล้ว
โอ้ผมล้มแล้วชิบหายกระตุกอะไรวะเนี่ย มันหน่วงอะไรไหมลงมาแล้วมันลงมาแล้ว ปาดมัน ติดกระไดเหรอ อ้าว
ระเบิดเหรอ
มาแล้วเพื่อนมันมา
โอ้
มันหน่วงว่ะเมื่อกี้หน่วงไปจังหวะหนึ่ง
มันโดนระเบิดตัวเองตาย
หาย
ยอดเลย
ตู จะเข้าประตูเปล่าวะ โอ้โหยิงโดนหัวผมนี่วะ มันหน่วงเนาะเมื่อกี้จังหวะผมบวกมันหน่วงอะไรวะเนี่ยเป็นมา2 วันแล้ว ข้ามดิไหนวะ
อยู่ข้างบนกำแพงเฮ้ยเนินตีเนินหน้า อ๋อเนินหน้าอีกตัวนึง ยิงมันดิเอ้า
ตายหมด
ไอ้นี่ <laughs> อยู่เลยตัวเองตาย ก็น่าเลย อย่างฮาครับผมโยนระเบิดตัวเองอยากตายก็ไม่บอก
ทุกคนนะครับ มันเป็นไรไม่รู้2 วันแล้วมันหน่วง ยิ่งตอนอยู่ในสโมกนะเดี๋ยวดูในสโมกนะ เหมือนจังหวะที่เข้าบวกกันมันจะหน่วงแล้วก็จังหวะอยู่ในสโมกอ่ะ อ๋อเนี่ยเห็นไหม หน่วงครับหน่วงหันลำบากเลย หน่วงอะไรไม่รู้เนี่ยอยู่ใน
ผมไม่เป็นไรเลยเนี่ย
เนี่ยของผมอยู่ในสโมกผมเลื่อนไม่ไปอ่ะมันหน่วงอ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เครื่องมันเป็นอะไรไม่รู้
อ๋อมันอยากได้ใหม่เปล่า
อยู่ในสโมกแบบไปไม่ได้เลยนะเลื่อนไม่ได้เลย หน่วงจัดเลยอะ เป็นมา2 วันแล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นไม่ได้ทำอะไรเลยนะเป็นเฉยเลย
เอ้าขึ้นรถไม่ได้ไม่มีที่ขึ้น
แล้วตอนบวกกันอะเป็นเหมือนกันมันหน่วง
อ๋อมีละ
มันเพิ่งจะเป็นมา2 วันนี่แหละเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เข้าสโมกไม่ได้
ไอ้แมลงวัน
ขอบคุณคุณประวัฒนาตีต้นเต้นโชว์ดีมหน่อย <laughs> ขอบคุณ100 ดาวนะขอบคุณมากครับ ตอนแรกนึกว่ามันร้อนก็ลองถอดเคสเล่นแล้วมันก็เย็นแต่มันก็ยังเป็นอยู่มันก็ยังหน่วงอยู่เลย
สวัสดีพี่ไม้สวัสดีชื่อนุ่นนะสวัสดีครับผมเอ้ย ตบความเลยเวงวันเนี่ย เยอะจัด เออเดี๋ยวไปซื้อที่ช็อตดีกว่าว่ะตรง
โอ้เต็มเขาเลย
โอ้เห็นแล้ว เมาส์สไนต่อหัวมึงอะนั่นเลย
นี่หน่วงอีกแล้วเนี่ยโอ้เครื่องบินผ่านก็หน่วงว่ะ
แมลงวัน ไป ซื้อที่ช็อตก่อนเดี๋ยวพักครึ่งชั่วโมงไปซื้อที่ช็อตก่อน
ที่ช็อต มันจะช็อตทันเหรอวะไหม
เออมันบินหน้าเนี่ย
มันจะตีรถมาไหมรถมา
เฮ้ยแมลง
ข้างหลังตรงผมตรงผม
โอเคมาละ
โอ้เต็มคันรถเลย เหลือคนหนึ่ง
เอ้า ไอ้จุบ โอ้มันระวังจะเข้าปากว่ะตี
รถจะระเบิดเอารถออก
ไม่ระเบิดนะ อ๋อตีเขานู้นรู้ตัวแล้ว
รอหายละ บ้า
อ้าว
เอา
ไม่ได้
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้มันเคาะมาแล้วโดนผมเฉยเลย
โดนหัวด้วย3 นัด
น่าจะดีเลย
อ๋อนึกว่าไปเที่ยวแล้วแป้งเอ้ยพลอยแป้งโทรมาเนี่ย
ยัง รู้แล้วว่ามันเพราะอะไร เป็นเพราะ proxy นี่แหละ ไอ้บ้าก็ proxy อินเทอร์เน็ตอะ ทำไมเข้าโคมได้ทำไม Internet Explorer มันเปิดไม่ได้วะเปิดอะไรไม่ได้เลยยกเว้นโคม
โอ้ตีขวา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 195รถ
พี่ไม้
ฮะ
เขาทำโลโก้ให้พี่ไม้โคตรน่ารักอะ อยากได้อะ
เออว่ะ
อ๋อมันนอนหมอบอยู่
เป็นกระเทยแน่เลยเห็นแล้วเห็นแล้ววันหนึ่งสองสาม
งูไหมเห็นเปล่าหมวกสามหมวกสามช่วยยิงหน่อย
โต้ม ยิงเป็นนัดหนึ่ง
เอา
เอ้า
เอาใครได้
ผมยิงก่อนนะตียิงหลังทำไมผมได้วะ
โอ้ยเน็ตผม ตลกกะลาปลากระป๋องเสร็จละ
ผมยิงที่หลังตีอีกนั่นนะ เออ
เน็ตผมโคตรดีเลยอะ
ตีเอาพี่ต่อบอกว่าให้มันกลายเป็นไข่ก่อนนะปีหน้าให้มันเกิดเป็นไก่อ่ะ
โคตรน่ารักเลย
เออเขานี้มีนะตีเนี่ย
หาที่หลบก่อน
Enemies ahead!
นี่ไปหลบเนินหน้านี่
ไม่ครับ
ส่งไปใน Discord ดีกว่า โคตรน่ารักอะ
แป๊บนึง
โอ้บนเขาเจอแล้วมันเห็นเราแล้วไหม
พี่จะเอาแชมป์อยู่ อ้าวมันเล็งผมแล้ว ที่จริงมันไม่เห็นนี่หว่า
มันเห็นแล้วมันเล็งอยู่เมื่อกี้
หมวกหายเลยหมวก2หมวก3สวัสดีคุณก้องเกียรติด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดี MO ด้วยนะ ชื่อไม่ออกเป็นตัวย่อแล้วกัน
เกมนี้ต้องชนะว่ะไหมไม่งั้นผมไม่มีคลิปลง YouTube แล้ว
ผมก็ต้องการนี่แหละผม10 คิวแล้วเนี่ยคลิปนี้แหละ
<laughs>
ผมต้องฆ่าอีก2คนนะ
10 คิว
ได้12ให้มันได้12
ผม ต้องฆ่างั้นผมขอ2ตัวข้างหลัง2ตัวเลย
โอ้ตีระวังหลังยิงนะตี
เอดับ ล้มไปตัวหนึ่งล้มไปตัวหนึ่ง
ชาร์จป่ะล่ะ
ชาร์จไม่ได้ดิหลังนี้ก็จะยิงอีกอะ
งั้นรอมันลงมาดีกว่า ไม่รอด เนี่ยหลังเนี่ยกลัวหลังยิงเนี่ยสวัสดีสมชายสวัสดีครับผม ขอยิงมาก่อนนะ
ไม่มีที่หลบเลยเว้ย
โอ้ผมต้อง อ๋อ10 วิก่อนผมจะปาโมก ปิดข้างหลังแล้วยิงข้างบน
ต้องปิดข้างบนดิแล้วยิงข้างหลังเนี่ยยิงทาง5เนี่ยยิงทาง10ก่อน มันต้องเข้ามา
นี่ไงผมจะปาโมก
ปิดข้างบนไว้
ปิดตูดผมเนี่ย บน
อ้า ไม่มันยิงผม
เห็นแล้วผมไม่กล้าวัดรอมัน นี่กว่า
มันใช้เอดับใช่ปะเสียง
ใช่ใช่ใช่
63ผมไม่มีประโยชน์อะไร
มีคนวิ่งมาใกล้ตัวหนึ่งตี เดินเลย หมอบอยู่ เพื่อนมันยังไม่ลง อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่เราอยู่กลางวงล้อมเลยวะเนี่ย
อ้าเตะเตะเดินนะ เพื่อนมันล้มไปตัวหนึ่งแล้ว
ตายหมดตายหมด
ผมว่าคานลงไปดีไหมเนี่ย
ตรงนี้แหละโอ้โหกระตุกจัดเลยอะ
กระตุกดิ
ผมต้องออกจากสโมกอะอยู่ในสโมกผมเล่นไม่ได้อะ
พลอยมาแล้วพลอยมาแล้ว
ตั้ง stream กันบายแค่ปวดหัวนะ
พลอยโดนแทงกับแล้ว
โดนพ็อกซี่เล่นงาน
อ๋อ มันบีบเข้าไปในบ้านเหรอ
อยากเก็บกล่อง
ไอตัวเอดับอะเมื่อกี้ขึ้นไปดูดิ
ตัวไอ้ดาบอยู่นู่นยิงผมยิงตายไกลเนี่ย
เหรอ
ตัวไอ้ดาบ โอ้หมวกสามหายแซบเลยตัวไอ้ดาบ เหลืออีก
ผมต้องดันเข้าโกดังไว้ให้
เหลืออีก4ตัว
ขอตัวหนึ่งไม้เอาไปสี่โอ้ perfect
โอ้นั่นไง2ตัวแล้วเจ๊
โอ้ ผมได้ตัวหนึ่งแล้วไหม
ล้มล้มล้มตัวนึงก็ล้ม
สวย ผมกระตุกอะสเปรย์แล้วกระตุกว่ะหน่วงอะไรวะเนี่ย เอ้ยไอแพดผมจะพังไปเนี่ยของไม้ไม่กระตุกเลยอ่ะไม่หน่วงเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เมื่อผมมันหน่วงวะเนี่ยยิ่งอยู่ในสโมกยิ่งหน่วงเลย
ไม่รู้แต่ผมไม่ได้อัปเดตเลยนะ <laughs> เนี่ยไอ
อ๋อผมเดี๋ยวผมไปอัปเดตไอ้นี่ก่อนผมลืมว่ะ
ผมไม่ได้อัปเดตเลยนะของผมไม่ได้อัพนะ
เหรอผมมันแอบอัพเองปะเนี่ย
เออไม่อัพเลยผมขี้เกียจ
ไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายป่ะยังไม่ตาย
เออ ไปซ้ำกัน เพื่อมันชุบ เฮ้ยชุบกันอยู่อ่ะเจ๊
สโมกว่ะ
ไม่อยู่อ่ะ เนี่ย
เหลือตัวหนึ่ง ข้างล่าง
วิ่งเข้าวงแล้วกัน
ตายหมด โอ้ยผมได้เกินเป้าแล้วว่ะ ยิงเอานะเหลือ2ตัว
เอา อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ลอยผมมาเจ๊
จะตายแล้วไหมโลมากวิ่งไปเลย หัวแตกแล้วอ่ะ
ต้องล็อกร้อยตัวหนึ่งถ้ามีซ้ายตัวหนึ่ง
มีตัวเดียวเหลือตัวเดียวเนี่ย
อ้าว
ยิงเอานะ เดี๋ยวรอให้
ย่อต้องเต้นท่านี้กัน
ได้กี่ตัวน่ะ
เอ้ย13พอแล้ว <laughs>